พามาดูรถเก๋งผ่อนถูกนะครับ เป็น Swift นะครับ ตัว จี แอล ตัวนี้จะเป็นปีล่าสุดนะครับ โฉมล่าสุดของ Swift นะครับ รอบนอกนะครับ คันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นแดงแก้วนะครับ เงาเงาเลยคันนี้เพราะว่าเราเคลือบแก้วให้แล้วนะครับ ด้านหน้านะครับ จะมีเป็นไฟ daylight นะครับ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับผม เพราะรถเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆครับ จะมีเป็นไฟ daylight ขึ้นมาเพิ่มนะครับ ด้านหน้านะครับ ครอบไฟแต่งนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ เป็นดำด้านนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องนะ คันนี้ต้องบอกว่าห้องเครื่องเดิมทุกจุดนะครับ ไม่เคยผ่านการถอดแกะแงะอะไรนะครับ มาร์คทุกจุดนะครับ จะยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ เครื่องนะครับจะเป็นเครื่องเดิมนะครับ ไม่ผ่านการจมน้ำน้ำท่วมชนหนัก หรือเปลี่ยนเครื่องนะครับ คานหน้านะครับ แล้วก็ซิลิโคนเดิมนะครับ คือยังอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์มอกน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยถอดนะครับ แผ่นกันความร้อนคืออยู่ครบนะครับ คันนี้นะจะมีเป็นล้อแม็กแต่งนะครับ เป็นขอบ สิบห้า ครับ จะเป็นล้อแม็กขอบ ห้า เป็นแม็กของเลนโซ่นะครับ ก็จะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นกระจกปรับเลนไฟฟ้านะครับ แล้วก็กันสาดนะครับ มีกันรอยนิ้วมือ แล้วก็ครอบที่เปิดนะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นของแต่ง คือคันนี้เขาจะตัดเป็นสีดำกับสีแดงรอบคันนะครับ เดี๋ยวพาดูภายใน ภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่าจะเป็นทรงสปอร์ตนะครับ ต้องบอกว่าเบาะอันนี้นะครับ นิ่มมาก นั่งสบายนะครับ พอดีตัวเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ วิทยุรับรอง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ซี ดี นะครับ รับรองหมดเลยนะครับ คันนี้จะมีระบบพิเศษนะครับ จะมีการลื่นไถลนะครับ auto stop นะครับ กระจกนะครับจะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังคันนี้นะครับ ก็ครอบไฟนะครับ เขาจะมารอบคันเลยนะครับ มาทั้งคันนะครับ จะเป็นครอบไฟแต่งนะครับ ด้านท้าย เปิดขึ้นมา ตัวนี้นะครับ จะมีถาดวางของนะครับ สามารถใส่หรือถอดออกก็ได้นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ไม่กรณีไม่ใช้นะครับ สามารถถอดออกได้นะครับ เบาะนะครับ พับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ จะพับด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ของฝั่งหนึ่งนั่งฝั่งหนึ่งหรือว่าจะพับหมดแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ คันนี้นะครับ ราคา สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็น Swift จี แอล ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ พันสองร้อย เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ผ่อนเดือนละ สี่พันเก้าร้อย นะครับสำหรับลูกค้าที่มีประวัติมีเครดิตนะครับ ผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ เข้าเงื่อนไขของทางธนาคารนะครับ รับไปเลยผ่อนเดือนละ สี่พันเก้าร้อย นะครับ นาน หนึ่ง ปี สำหรับลูกค้าที่ไม่มีประวัติไม่มีเครดิตผ่อนอะไรเลยนะครับ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน นะครับ ตลอดสัญญานะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เจ้าเรื่องเชื่อเจ้าเชื่อเรื่องหน้าหนาวบ่ เดี๋ยวพาไปเที่ยวหน้าหนาวครับ คันนี้ก็ไปได้นะ ไป